ส่องชุดนักกีฬาโอลิมปิกของ 10 ชาติ ที่เว็บไซต์ทางการของโอลิมปิกจัดให้เป็นชุดที่มีดีไซน์สวยที่สุดในโอลิมปิกเกมปารีส 2024 เริ่มกันที่ชาติแรกอย่างทีมมองโกเลีย จากแบรนด์ไมเคิลและอเมซอนกา มิเชล อเมซอนกา และมุนคจากัน ชอยกาลา ที่เป็นพี่น้องที่อยู่เบื้องหลังแบรนด์เสื้อผ้าชั้นสูงของมองโกเลีย ซึ่งเป็นผู้ออกแบบคอลเลคชันยูนิฟอร์มอันโดดเด่นของทีมมองโกเลียสำหรับการแข่งขันปารีส 2024 ชุดยูนิฟอร์มเหล่านี้ผลิตเสร็จภายในเวลาเพียง 3 เดือน โดยมีการปักลวดลายมากมายที่มีความสำคัญ เช่น นกที่สื่อถึงอิสรภาพ ภูเขาที่สื่อถึงประเทศ และการทำงานหนักของประเทศ ตกแต่งด้วยสีทองและสีเงิน เพื่อความสง่างาม สีประจำชาติมองโกเลีย อย่างสีน้ำเงิน แดง และขาว ที่สื่อถึงความภาคภูมิใจและเอกลักษณ์ของพวกเขา ทีมแคนาดากับแบรนด์ลูลูเลมอน แบรนด์ลูลูเลมอนจากแวนคูเวอร์ได้นำนวัตกรรมมาสู่แนวหน้า เพื่อช่วยสร้างหนึ่งในคอลเลกชันที่ครอบคลุม และปรับเปลี่ยนได้มากที่สุดสำหรับเสื้อผ้า ตั้งแต่ผ้าสำหรับการแสดง ไปจนถึงโครงสร้างล้ำสมัย เสื้อผ้าสำหรับนักกีฬาได้ออกแบบคอลเลกชันที่ช่วยตอบสนองความต้องการโดยรวมของนักกีฬา ในขณะที่ยังคงมีสไตล์ด้วยลายพิมพ์เฉพาะของแคนาดา ทีมเฮติ สเตลล่าจีน สเตลล่าจีน นักออกแบบแฟชั่นชาวอิตาลี เป็นผู้นำในการออกแบบคอลเลคชันปารีส 2024 ของทีมเฮติ โดยเธอได้ร่วมงานกับศิลปินชาวเฮติ อย่างฟิลิปโดดัส เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติรากเหง้าของเธอ โดยนำผลงานศิลปะของเขามาผสมผสานกับชุดแข่งขันสำหรับนักกีฬาหญิง นักกีฬาจะสวมกระโปรงฟูฟ่อง จับคู่กับเสื้อเชิ้ตแชมเบรที่ทอในประเทศเฮติ ส่วนนักกีฬาชายจะสวมเสื้อแจ็คเก็ตสนามที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกวายาเบลาซึ่งเป็นเสื้อเชิ้ตคลาสสิกของชาวเฮติ ทีมสหรัฐอเมริกากับลาฟลอเรนคอลเลคชันพิเศษ 14 ชิ้นจากลาฟลอเรนจะมอบให้แก่เลบรอนเจมส์ ซิโมนไบรส์และสมาชิกทีมสหรัฐคนอื่นๆ เมื่อพวกเขาก้าวเข้าสู่การแข่งขันปารีส 2024 โดยเสื้อเบลเซอร์ผ้าขนสัตว์สีน้ำเงิน สไตล์นักเรียน จะโดดเด่นเป็นพิเศษในพิธีเปิด ส่วนเสื้อแจ็คเก็ตสีขาวสไตล์รถแข่งที่ผ่อนคลายกว่าจะออกมาในพิธีปิด คอลเลคชันปีนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเมืองเจ้าภาพที่เต็มไปด้วยพลังและมีชีวิตชีวา ขณะเดียวกันรวมถึงการแสดงความจงรักภักดีต่อสีแดงสีขาวและสีน้ำเงิน อันเป็นเอกลักษณ์ของสหรัฐอีกด้วย ทีมฝรั่งเศสกับเบอร์ติ เพื่อรวบรวมความสง่างามตามแบบฉบับฝรั่งเศส นั่นคือเป้าหมายของแบรนด์ฝรั่งเศสเบอร์ติ เมื่อออกแบบชุดให้กับประเทศเจ้าภาพ นักกีฬาจากทีมฝรั่งเศสได้รับการปรึกษาหารือระหว่างขั้นตอนการออกแบบ รวมถึงคณะกรรมการโอลิมปิกและพาราลิมปิกของฝรั่งเศสอีกด้วย ทักซิโดสมัยใหม่ที่มีสีสันร่วมสมัยที่ผสมผสานกับชุดชาติฝรั่งเศส ออกแบบมาเพื่อกระตุ้นความภาคภูมิใจในตัวนักกีฬา ขณะที่พวกเขามุ่งมั่นที่จะสร้างความยิ่งใหญ่บนแผ่นดินบ้านเกิด ทีมสาธารณรัฐเช็กกับอัลไพโปรแรงบันดาลใจจากอัลไพโปรสำหรับชุดโอลิมปิกของทีมสาธารณรัฐเช็กมาจากเมื่อ100 ปีก่อน ในงานปารีส 1924 คอลเลกชันในปีนี้มีหลากหลายสีตั้งแต่กระเป๋าและแจ็คเก็ตสีดำไปจนถึงเสื้อฮู้ดสีขาว ชุดวอร์มสีน้ำเงิน และรองเท้าผ้าใบสีแดง ซึ่งอัลไพโปรได้อธิบายว่าในปี 1924 นักกีฬาบางคนสวมชุดสีขาวที่มีธงชาติ บางคนสวมชุดสีดำ และบางคนเลิกใส่สูท นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคอลเลกชันในปีนี้จึงมุ่งเน้นไปที่การผสมผสานการใช้งานกับการออกแบบและสีสันประจำชาติทีมอียิปต์กับคอนครีตแบรนด์เสื้อผ้าบุรุษของอียิปต์คอนครีตได้เลือกใช้แนวทางที่เก๋ไก๋แบบคลาสสิก โดยอาศัยอิทธิพลจากเอโตเรเวโรเนส ผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ชาวอิตาลี คอลเลกชันขาวดำนี้มาจากผ้าฝ้ายอียิปต์คุณภาพเยี่ยม โดยได้รับแรงบันดาลใจจากธงชาติอียิปต์และสีสันต่างๆ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ ความหลงใหล และความมุ่งมั่นที่จะคว้าชัยชนะ ทีมเกาหลีใต้กับมูซินซะสแตนดาร์ด สาธารณรัฐเกาหลีได้ยกระดับความซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้น ด้วยชุดสูทน้ำหนักเบา พร้อมเข็มขัดจากมูซินซะสแตนดาร์ด ตามที่นักออกแบบกล่าว การออกแบบนี้ผสมผสานเฉดสีบยอกชองอันนุ่มนวลซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของตะวันออก สะท้อนถึงพลังของเยาวชน และจิตวิญญาณแห่งความก้าวหน้าทีมตุรกีกับแบรนด์แวกโก แวกโกแบรนด์หรูของตุรกีได้จับคู่สีแดงเข้มอันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศเข้ากับสีฟ้าอันเป็นสีแห่งสันติภาพ เพื่อสร้างคอลเลกชันชุดเดินทาง และชุดพิธีการสุดเก๋ไก๋สำหรับทีมตุรกีปารีส 2024 ถือเป็นการครบรอบ 100 ปี นับตั้งแต่ตุรกีจัดการแข่งขันโอลิมปิกครั้งแรกในฐานะสาธารณรัฐ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงพลังและความมีชีวิตชีวาของคอลเลกชันสี3สีของแวกโก ทีมซีเรียกับ Adidas X Rabam แบรนด์มรดกของอังกฤษในแอฟริกา ราบัมก่อตั้งโดยโฟเดดับบุยะ ชาวเซียราลีโอน แบรนด์นี้เพิ่งใช้ชื่อแบรนด์กับเสื้อลายไวรัลของทีมฟุตบอลอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ แต่ก่อนหน้านั้นแบรนด์นี้ได้เปิดตัวชุดปารีส 2024 ของทีมเซียราลีโอนอีกด้วย สัญลักษณ์ที่บอกเล่าถึงมรดกของประเทศ จับคู่กับดีไซน์สีน้ำเงินและสีขาวอันสดใส เพื่อให้ดูทันสมัยและเชิดชูประวัติศาสตร์ของชาติ